ว่าคุณเพชรค่อนข้างที่จะให้ความคิดเห็นทางการเมืองมาพอสมควรนะฮะในช่วงที่ผ่านมาเป็นความเห็นที่ตรงไปตรงมามากแต่เราต้องแต่เราเข้าใจอย่างหนึ่งว่าคุณเพชรลงสนามครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกเพราะนั้นเนี่ยในเรื่องของมันจะมีข้อกังขาอยู่บางบางอย่างในเรื่องของผลงานกับอุดมการณ์ ส่วนตัวคุณเพชรเนี่ยคือคือเราเอาความจริงมาคุยกันนะฮะว่าคุณเพชรยังไม่เคยเป็นสสมาก่อนแต่ณวันนี้การเป็นผู้แทนสำหรับคุณเพชรอะไรมันสำคัญกว่ากันระหว่างผลงานกับอุดมการณ์ในจุดที่เรายังไม่เคยมีผลงานมาก่อนนะคุณเพชร
ผลงานกับอุดมการณ์ผมว่าตัวผลงานไม่ใช่ไม่ใช่ตัววัดว่าคนนี้มีความสามารถหรือไม่มีความสามารถ เพราะไม่อย่างนั้นสสที่ไม่เคยมีประสบการณ์แต่สังกัดพรรคการเมืองและได้รับการเลือกตั้งเข้าไปในสภาก็หมายความว่าเขาไม่มีความสามารถเลยอย่างนั้นหรือเปล่าครับในวันที่คุณอรรถวิชช์ลงเลือกตั้งครั้งแรกก็ไม่เคยมีประสบการณ์เหมือนกันก็ยังสามารถเข้ามาอยู่ในสภาได้และสามารถขับเคลื่อนงานได้อย่างมีผลงานอย่างที่คุณอรรถวิชช์บอกเพราะฉะนั้นผมผมว่าการที่จะมาแก้ไขปัญหาของประเทศ
ครับ อืม
คือต้องเป็นคนที่รู้ปัญหาและรู้ทางแก้มีความรู้มีประสบการณ์มีวิสัยทัศน์ที่จะแก้มาได้ไม่มีความจำเป็นเลยครับกับการว่าจะต้องเป็นนักการเมืองเก่าหรือว่าจะต้องเป็นลูกหลานนักการเมืองหรือต้องคนที่มีประสบการณ์ทางด้านการเมืองเท่านั้นเพราะไม่อย่างนั้นการเมืองมันก็จะมีแต่นักการเมืองเก่าๆที่ไม่สามารถที่จะเอาคนใหม่ๆ ไม่สามารถเอานักแสดงไม่สามารถเอาสถาปนิกไม่สามารถเอาวิศวกรหรือแม้แต่ไม่สามารถที่จะเอาแม่ค้า
อืม
เกษตรกร กรรมกร หรือชาติพันธุ์ต่างๆเข้ามาเพื่อตอบสนองปัญหาเพราะพรรคเราเชื่อในความหลากหลายของผู้คนพรรคเราเชื่อในความเสมอภาคในการที่จะมีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะแก้ปัญหาของคนต่างๆหลากหลายอาชีพหลากหลายเผ่าพันธุ์ เพราะถ้าเราคิดว่าเฉพาะเจ้าของบริษัทหรือผู้มีความรู้คนที่จบนอกเท่านั้นที่จะเป็นสมาชิกพรรคและเข้าไปอยู่ในพื้นที่
อืม
ในสภาได้มันไม่สามารถตอบโจทย์คนที่อยู่ข้างล่างคนที่มีความลำบากคนที่อยู่ในชุมชนแออัดได้เพราะผมถามว่าคนที่อยู่ยอดบนสุด
อืม
เคยเหรอครับเคยที่จะไปเดินในตลาดเคยที่จะไปเดินในชุมชนแออัดเคยที่จะไปนั่งคุยกับคนพวกนี้เหรอถ้าคุณไม่ใช่นักการเมือง หรือไม่ใช่จิตอาสา
อืม
เพราะฉะนั้น การโอบรับคนทุกทุกชาติพันธุ์คนทุกหมู่เหล่าคนทุกสาขาอาชีพ
ฮะ
เป็นสิ่งที่พรรคเราต้องการและพรรคเราต้องบอกก่อนนะครับเราไม่ได้เรามองต่างจากคุณณัฐวิทย์นิดนึงว่าเราไม่ได้มองว่ามีซ้ายมีขวา ไม่มีแดงไม่มีเหลืองแต่เรามองว่า เส้นแบ่งคือเส้นแนวนอน ที่เป็นคนรวยกับคนจนเท่านั้น
อืม
คนจนจะถูกคนรวยคนที่มีอำนาจคนที่มีบารมี ใส่ข้อมูลเข้ามาให้เชื่อในสิ่งที่เขาต้องการให้เชื่อที่แตกต่างกัน และทำให้เขาสองฝ่ายเกิดการแบ่งแยก และเกิดข้อ ขัดแย้งแล้วสุดท้ายมันก็คือการพูดว่าแบ่งแยกและปกครอง
ครับ